อะไรนะ
Hello ที
เขาทำอะไรคะ
วัว
ดูแต่ตุนตุนเอากินข้าวได้แล้ว เร็ว
ตุนตุน
ก็ตุนตุนก็ดูอยู่ดูแต่ตุนตุนจะกินข้าวเฮ้ย
ผู้เขียน
ผ่อนเสียงก็ผ่อนแล้วไงคะ อันนี้สวัสดีป้าป้านานาเลย สวัสดีป้าป้านานาก่อน เร็ว สวัสดีป้าป้านานาก่อนค่ะวันนี้ดูกินข้าวกับอะไรคะ มีอะไรคะพูดสิคะ มีสตอด้วย นี่ไงสตอหนูกินป้าสตอ มีสตอด้วย อ่ะกินสตอ โอเคอ่ะกิ้มกิ้มลุกขึ้นดีน้ำกิ้มเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะน้องหนูนา กินเหมือนเดิม กินเหมือนเดิมนี่ไม่ใช่ว่าแม่ทำให้นะตอนนี้กินแกกินแบบนี้
มาเยอะตัว
สตอนี่ไง
นี่จะตั้ง
เอาให้ใหม่เอาให้ใหม่ กินให้ อ่ะสตอให้ป้าป้านานาดูว่ากินสตออ่ะ กินหมูแล้วก็สตอ ไม่เอาเหรอ เอาไม่เอาก็ไม่เอาโอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนี้กระเด็นโดนมาม่า อ่ะ เอาไม่เอา
ยอเผ็ด
ยอกเผ็ด เอาแตง ตัวมอดด้วยนะ เอาตัวมอดด้วย เอาตัวมอดด้วยเลย เห็นป่ะตัวมอดอ่ะ วันนี้ดูกินข้าวกับอะไรไม่พูดเลย ทำไมอ่ะ จานน้องหนูนาป้าเขาส่งมาให้จากภูเก็ตเนี่ย ก็ป้านานะอยากได้ติดต่อแม่น้องหนูนาได้นะเขาป้าพี่เขาส่งมาให้เราเห็นว่าสวยดี
ผัก
เขาพี่เขานะ
มา มา มา
จ๋า
แต่ก็เอาเสมีผัก
สตอออกโซมีผัก
แล้ว แต่ก็ ที่ไหนผักผักผักแต่ก็ อันผักมาม่า
จ๋า
แต่ก็เอาผัก
อ๋อดอกกิกฮะออกโซผักอ๋อดอกกิกก็มีผักเหมือนกันค่ะ เสร็จมาม่าเลยอันเนี้ยกินเลย กินเลยเดี๋ยวมันจะเสร็จมาม่ามาม่าจะไปฟาดมันอีกเลย ตอนนี้มันถูกมาม่าเห็นมาแล้วกำละ10 โคนมาม่าจะไปจัดการมาเลยเนี่ย เขาปลูกสงสัยเขาสิปลูกว่ามันมาจากไทยหรือเปล่าเขาสิปลูกแถวสเปนแถวอย่างไงเนี่ย ผักซีบ้านเขาเนี่ย ผักซีน จับกินดีๆโอเคกินอย่างนั้นแหละอ่ะ ได้พอละ อร่อยหอม มันหอมด้วย หอมไหม หอม หอม มาม่าทำงี้ให้ค่ะ อ่ะนั่นแหละ อร่อยใช่ไหม กินเลย โอเค นี่มาม่าสอนทำงี้ค่ะ หนูทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ มันเผ็ดเหรอ เผ็ด แล้วมาม่ามันเผ็ด เผ็ดมากเลยเหรอ มาม่าไม่ได้ใส่พริกอะไรเยอะแยะ มันไม่มีพริกนะน้องหนูนาจ๋า มันเป็นข้าวคั่ว กินหมูอะ มันเป็นมาม่าใส่ไม่ได้ใส่พริกนะลูก มันเป็นข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาร้า เอาไหมเอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะผักอันนี้ด้วย อ่ะกิมให้
ดูเลยค่ะ
โอเค อ่ะโอเคพอละ เอาหมูด้วยค่ะ เอาหมูด้วยเบบี้ เอาหมูด้วย เอาหมูด้วย เดี๋ยวเขาเฮ้ยเดี๋ยวไปจับงั้นเดี๋ยวเห็นตูด อ่ะ เดี๋ยวเห็นตูดไม่เอา มันเป็นอันนั้นมาม่าใส่สงสัยมันเป็นกับข่ามั้งข่ากับกระข่ากับไอหัวข่ากับตะไคร้เวลาคั่วข้าวคั่วน่ะมาม่าใส่หัวข่ากับตะไคร้ไปด้วย ฮะ เอานี้เหรอ เอานี้เหรอ อ่ะให้ โอเค อ่ะ ทำให้ อ่ะพอละ อ่ะกินไปเลย เอาละพอละม้วนแล้วแค่นั้นแหละ มาม่า มามี่จับให้ค่ะ โอเคพอละ มาม่าคิดว่ามันเป็น หัวข่านั่นแหละลูก หัวข่ามันก็เผ็ดนะ เวลามาม่าตำใส่กับข้าวคั่วน่ะ มาคั่วหัวข่ากับตะไคร้ใส่ด้วย อ่ะกินอ่ะ เอาสตอด้วยไหมอ่ะ อ่ะนี่ไงสตอ กินอ่ะสตอ สตออร่อยเหมือนกัน จิ้มดูจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ ไม่เอา แตงตัวมอดด้วยก็ได้ ตัวมอดด้วยไหม เอา มาจิ้มให้อ่ะจิ้มเอาไหมจิ้มโอเค พอละจิ้มเยอะ เอาตัวมอดด้วยก็ได้ค่ะ เอาอะไรอีก อ่ะโอเค ก้านผัก นี่ไงก้านมัน นี่ก้านมันก็มี นี่ นี่ อ่ะ เอาจิ้มให้ เอาเนื้อหมูใส่ด้วยนะ กับผักมันอย่างนี้นะ โอเค เนื้อหมูใส่ด้วย เนื้อหมูกับผักด้วย ผักไปด้วยอ้ำเลย เอาแต่ผักนะอ่ะ โอเค นี่ไงตัวมอด เอาตัวมอดไปด้วยอ่ะเอาตัวมอดให้นางก่อน อยากนั่งห้องไห้ เหลือใจที่เจ้า ใจดำ <laughs> แม่ร้องเพลงเหรองางงางงเลย ไม่เอา มามันจะร้องมันกับมาเข้าใจบ่ต้องหนูนะ เออโอเคโอเคไม่ร้องก็ไม่ร้อง
มาจังหวัดนี้ก็จะหนึ่งแดง
ร้องดีๆร้องดีๆ แตงอร่อยค่ะ ระวังจ้ำดีๆสิลูกจิ้มดีๆเห็นไหมมันโดนตาหนูหรือเปล่าระวังสิลูก หนูอยากจะทำอะไรนะมันกระเด็นเข้าตาหนูรู้ไหมหนูต้องจิ้มเบาๆ เอาเหนียวไหมอ่ะเอาข้าวเหนียวไหมอ่ะ มาหยิบข้าวเหนียวให้ อ่ะ เอาแตงอ่ะข้าวเหนียวนี่นะหนูจะจิ้มหนูก็จิ้มนะอ่ะ เอาหมูด้วยลูกกินหมูด้วยกินหมูด้วยนี่ กินหมูด้วยอ่ะกินหมูด้วยเข้าปากด้วย แน่ เอาหมูด้วยค่ะ แก้วแก้วเร็วเร็ว อย่าเพิ่งออกจากโต๊ะยังไม่เสร็จฝ่ามุนเขาไม่ให้ออกจากโต๊ะนะ ว่าเสียแม่ได้เสียแต่ยาได้นี่ มาข้าม ไปเร็วมาดูหมามันมายัง ฮะ เออช่างมันเถอะนะ ลุกขึ้นมา ไม่เป็นไรลุกขึ้นมา
มาเขาติดตา
ไม่ติดตาหรอก ว้าวโอเคโอเคโอเคมาเร็ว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  เร็ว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 
เจะปะผัก
<laughs> ให้ดูบายบายนางกินต่อค่ะ